วันนี้กำลังดูอยู่ว่าสถานการณ์ที่หาดแม่รำพึงที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ คลื่นลมบวกกับแรงลมที่เคลื่อนตัวจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออกนั้นนะครับทำให้ปริมาณน้ำมันที่จะแตกตัวหรือว่าเป็นกลุ่มนั้นเนี่ยไม่ได้เข้ามาที่หาดแม่รำพึงเยอะที่เท่าที่คิดนะครับซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีนะครับทำให้ พี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณนี้รวมถึงนักท่องเที่ยวด้วยก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ปลอดภัยอยู่นะครับแต่ว่าถึงกระนั้นมีบางจุดที่น้ำมันลอยเข้ามาก็ต้องขอความร่วมมือนะครับอย่าเพิ่งเข้ามาในบริเวณที่น้ำมันพัดขึ้นมาเพราะว่าก็จะทำให้เกิดการปนเปื้อนไปยังในที่ที่อื่นอีกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจุดที่กำลังดูอยู่ในขณะนี้จากการที่ลมพัดไปยังทิศตะวันออกนั้นนะครับบ่ายนี้นะครับทางจังหวัดก็จะมีการประชุมผมได้เสนอว่า อ่าวพร้าวที่เกาะเสม็ดนั้นเป็นเป้าหมายต่อไปที่เราจะต้องปกป้องเพราะว่าทิศทางลมและการเคลื่อนไหวของน้ำมันกลุ่มใหญ่นั้นเนี่ยกำลังเคลื่อนตัวไปที่เกาะเสม็ดนะครับที่เกาะเสม็ดจุดที่สำคัญที่สุดจะเป็นอ่าวพร้าวเพราะว่าอ่าวพร้าวเป็นลักษณะของอ่าววงเดือนเข้าไปข้างในถ้าหากว่าน้ำมันเข้าไปข้างในแล้วมีทั้งหาดทรายนะครับปะการังน้ำตื้นจะได้รับความเสียหายอย่างหนักแต่ว่าทางตอนใต้ของเกาะเสม็ดนั้นก็จะเป็นกองหินนะครับซึ่งก็จะมีโอกาสที่ได้รับความเสียหายน้อยกว่านะครับแล้วก็จะสามารถเรียกว่าทางธรรมชาติจะจัดการตัวเองได้ดีกว่าดังนั้นก็ได้ขอให้ทางทุกๆฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางกองทัพเรือนะครับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งรวมไปถึงพี่น้องประชาชนในการที่จะทำทุกวิถีทางนะครับระดมทั้งบูมแล้วก็เรือหลายๆลำกันไม่ให้เข้าที่อ่าวพร้าวเสียก่อนส่วนกรณีทางช่องแคบระหว่างเอ่อเรียกว่าทางหาดอุทยานหาดแหลมหญ้านะครับ มาจนถึงที่เกาะเสม็ดก็คงต้องดูบริเวณหางของกลุ่มน้ำมันนี้ว่าเมื่อพัดผ่านทางช่องแคบดังกล่าวแล้วปลายหางซึ่งโดย อ่าวงตะวันนะครับว่าทางเอ่อเรียกว่า กระแสน้ำจะพัดหางของกลุ่มน้ำมันเนี่ยขึ้นไปที่หาดวงตะวันหรือเปล่านะครับแล้วก็ส่วนทางบ้านเพนั้นเนี่ยถ้าเกิดน้ำมันเข้าก็คงจะพัดผ่านไปไม่ได้เข้าไปที่ทางบ้านเพนะครับดังนั้นวันนี้เบื้องต้นสำคัญที่สุดก้าวแรกในเย็นนี้คงจะต้องป้องกันอ่าวพร้าวเสียก่อนเพราะว่าทางการเดินทางของกลุ่มน้ำมันแล้วก็ทางคลื่นของกระแสน้ำกำลังไปในทิศทางของเกาะเสม็ดนะครับแต่เชื่อมั่นว่าจะสามารถป้องกันได้เพราะว่าบริเวณปากทางเข้าอ่าวพร้าวนั้นมีระยะทางเพียงแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นถ้าหากว่าเราสามารถระดมบูมที่เรามีอยู่ในขณะนี้ไปป้องกันนะครับเชื่อว่าระดับผิวน้ำจะสามารถกันได้ณระดับหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีน้ำมันบางส่วนที่ มีการจับตัวเป็นก้อนจากสาร dispersant ที่เราได้ฉีดเข้าไปนะครับอยู่ใต้ระดับผิวน้ำถ้าเล็ดลอดเข้าไปนั้นก็ได้ขอให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางบริษัทหรือกรมควบคุมมลพิษนะครับเอาตัว absorbent ไปเตรียมตัวไว้อยู่ที่บนหาดนะครับบนหาดทรายของอ่าวพร้าวนะครับ วันนี้คลื่นลมค่อนข้างแรงนะครับ ที่คาดการเอาไว้ก็น่าจะประมาณคืนนี้ที่จะไปถึงอ่าวพร้าวแต่ว่าในขณะนี้ก็มีกองเรืออยู่แล้วนะครับในบริเวณช่องแคบดังกล่าวเนี่ยซึ่งคิดว่าถ้าจะขยับเขยื้อนไปจริงๆก็ใช้เวลาไม่นานนะครับน่าจะป้องกันได้นะครับ